สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทันช็อปทันใช้วันนี้นะคะเฟรมมีเคล็ดลับการดูแลสุขภาพมาฝากคุณผู้ชม บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั้นสุดยอดมากๆ เพราะว่าแขกรับเชิญของเรามา confirm ด้วยตัวเองค่ะหมอกฤษ confirm สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
โอ้โห หมอกฤษ
ครับ
ทราบมาว่าทำงานเนี่ยโอ้โห ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย
ครับ
เอาเวลาไหนพักผ่อนคะ
คือต้องบอกครับคนเราเนี่ยนะฮะทำงานเยอะเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าทำงานเยอะเราก็มีงานเยอะมีเงินใช้เยอะแยะแต่หลักสำคัญของผมคือมีเงินเยอะแล้วแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนใฝ่ฝันอยากจะได้เงินเยอะๆอยากจะได้งานเยอะๆแต่ไม่ดูแลตัวเองไม่ดูแลสุขภาพตัวเองต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ผิดหลักอย่างแน่นอนครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นคนเรานะครับต้องใส่ใจตัวเองอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่
ค่ะ
และก็ต้องออกกำลังกายนะฮะอย่างสม่ำเสมอและที่สำคัญและสำคัญที่สุด
อืม
คือเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับ
ค่ะ
ถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยต้องบอกว่าชีวิตเรานี่ทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตความคิดเนี่ยเละตุ้มเป๊ะแน่นอน
อืม ค่ะ ไม่ balance เลยอืม
ถูกต้องครับและที่สำคัญเนี่ยผมเองต้องเลี้ยงลูกตอนคืนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนผมจะนอนน้อย
ค่ะ อืม
แต่ผมไม่มีปัญหาตรงนี้เลย
ค่ะ
ไม่เคยประสบปัญหาหลังจากที่ได้รู้จักถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B เลยครับ
อ๋อมีตัวช่วยพิเศษ
ถูกต้องครับเพราะเนื่องจากว่าหลังจากที่ได้รับนะฮะการรับประทานได้รับการแนะนำจากพี่ยิ่งยงนะฮะแล้วก็ลองรับประทานดูต้องบอกว่า
ค่ะ
ทำให้การนอนของผมเนี่ยมีประสิทธิภาพ และการนอนมีคุณภาพ
อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้นอนเยอะครับแต่สิ่งที่ผมได้คือการนอนที่มีคุณภาพ
อืม
กระปี้กระเป๋าตื่นมาปุ๊บเรามี
อืม
energy ตลอดเวลาแม้แต่จะนอนน้อยครับผมก็รู้สึกว่าตัวเองมีพลังอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ เพราะว่าหลับสนิท
ถูกต้องครับหลับสนิทเลยเรียกได้ว่าตู้มเดียวเนี่ยถึงเลย
อืม อืม แสดงว่าก่อนหน้านี้เคยมีอาการที่หลับไม่สนิทกระสับกระส่ายตื่นกลางดึก
นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นทุกคนและส่วนมากคนที่เริ่มมีอายุเนี่ยความคิดจะเยอะฮะ
ค่ะ อืม
ประสบการณ์มันจะเยอะหัวมันจะหมุนตลอดนะเพราะฉะนั้นมันจะนอนไม่ค่อยจะหลับหรือนอนไม่ค่อยมีคุณภาพครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะรับประทานวันละ1เม็ด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก่อนนอนนะครับท่านจะได้รับผลลัพธ์ที่ผมได้คือการนอนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
โอ้โฮแล้วอะไรที่ทำให้หมอกฤษนั้นมั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะ
อันนี้ชัดเจน โอ้โหพูดอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นะฮะถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B นะครับโรงงานเนี่ยผลิตได้มาตรฐาน GMP นะครับแล้วก็ ISO 9001 2015 ครับ
อืม ค่ะ
สารสกัดถั่งเช่านะครับเป็นออร์แกนิกปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
ได้รับการรับรองจากสหรัฐอเมริกา USDA และมีเครื่องหมายฮาลาลชาวมุสลิมทานได้ครับผม
อืม โอ้โฮ
ครับสินค้านะฮะถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B นะครับได้รับรางวัลสินค้ายอดขายดีจากงาน FI Asia ปี 2019 ครับ
อืม
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 ครับรับรางวัลสินค้าขายดีจากวัตสันครับ และล่าสุดนะครับได้รับเพิ่มมาอีก 2 รางวัล
อืม
Top Brand Award ปี 2020 ครับและอาเซียน
ค่ะ
Top Quality Award ปี 2020
โอ้โห รางวัลการันตีเยอะขนาดนี้เลยทำให้
แน่นแน่น
หมอกฤษนั้น
เน้นเน้น
มั่นใจสุดๆไปเลยในผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจสุดๆเลยนะครับ
วันนี้มาเนชั่นทีวีทั้งทีปลายปีแบบนี้หนูขออะไรที่มันพิเศษสุดๆเลยได้ไหมคะ
ครับ โอ้อันนี้ทีเด็ดเลยครับทีเด็ดสุดๆนะครับของแถมของเราครับนี่เป็นเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่า2สายพันธุ์นะฮะ
ค่ะ อืม
ถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทอง
ค่ะ
และไม่ต้องห่วงเรื่องความหวานนะฮะที่จะทำให้เราให้รู้สึกแบบชูๆอ้วนนะฮะไม่ต้องกลัวเลยเพราะเราใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลครับ
อา ค่ะ อืม
นะฮะเครื่องดื่มรังนกนี่นะฮะคัดสรรรังนกแท้อย่างดีที่สำคัญไม่ใส่วัตถุกันเสีย
สุดยอด
นะครับเครื่องดื่มรังนกนะฮะอันนี้พิเศษจริงๆมีถั่งเช่านะฮะเป็นตัวตัวในทุกๆขวดเลยนี่
ค่ะ เห็นเลย
ถั่งเช่านี่เป็นตัวตัวเลยเห็นไหมฮะ
ไม่ใช่เศษๆด้วย
ไม่ใช่เศษๆนี่ของจริงเป็นตัวตัวเลยครับ
อืม ค่ะ
เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆนะฮะบำรุงสุขภาพกันอย่างชัดเจนเลย
ค่ะ
นะครับที่สำคัญรสชาติอร่อย
อืม
และดื่มง่ายนะครับโหจริงๆแล้วจะบิดแล้วกินเลยนะฮะ
ค่ะ อย่าเพิ่งบอกโปรโมชั่นวันนี้ก่อน
เพราะว่าร้อนมาก นะฮะ
พิเศษสุดๆสำหรับแฟนๆเนชั่นทีวีโปรโมชั่นวันนี้เป็นอะไรยังไงคะ
ครับ โปรโมชั่นพิเศษเนี่ยนะครับต้องบอกเป็นโปรโมชั่นที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
และที่สำคัญครับสำหรับท่านที่สรรหานะครับหรือกำลังอยากที่จะหาของขวัญให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านห่วงใยคนที่มีพระคุณแก่ท่าน
อืม
และที่สำคัญครับ รางวัลนี้ควรมอบให้แก่ตัวท่านเองครับเพราะฉะนั้นครับซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี1ชุดมี10กล่องในราคาเพียง
ค่ะ
1,600 บาทเท่านั้นพิเศษนะครับสั่งซื้อ2ชุดจะได้รับเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่า2สายพันธุ์ถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทองจำนวน12ขวดครับนี่นะฮะ
โอ้
แบบนี้เลยมีเป็นตัวๆอย่างนี้
ค่ะ
12ขวด
อืม
นะครับเรียกได้ว่าคุ้มสุดๆคุ้มมากๆครับแต่ขอจำกัดสิทธิ์การซื้อนะครับไม่เกินท่านละ2ชุด
ค่ะ ค่ะ
และวันนี้เราให้เพียง600สายเท่านั้นครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านต้องรีบโทรเลยนะครับตัดสินใจโทรตอนนี้เลยที่เบอร์ 02 026 5888 ย้ำอีกครั้งครับ 02 026 5888 หรือละแอดที่ @lp88 นะครับชุดทดลอง1กล่องนะครับนะฮะเพียง300บาทเท่านั้นโทรตอนนี้
อืม ค่ะ
02 026 5888และแอดที่ @lp88 นะครับ
โอ้โฮ ค่ะดาราในวงการบันเทิงที่ใช้กันเยอะมากๆพูดถึงตัวนี้กันเยอะมาก
เยอะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่มสอนรามคุณแพงเค้กเขมนิดนะฮะพี่วิลลี่พี่เสนาหอย
ค่ะ อืม โอ้โฮ ค่ะ
พี่หม่ำพี่ตุ๊กกี้เยอะแยะไปหมดทั้งวงการ
เยอะจริงๆ
นะครับเพราะฉะนั้นครับพิเศษสำหรับรายการนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี1ชุดมี10กล่องในราคาเพียง 1,600 บาทเท่านั้นครับ
ค่ะ
พิเศษสั่งซื้อ 2 ชุดท่านจะได้รับเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่า 2 สายพันธุ์ถั่งเช่าทิเบต และถั่งเช่าสีทองจำนวนทั้งสิ้น 12 ขวดรับไปเลยครับ
ค่ะ
คุ้มมาก ๆ คุ้มสุด ๆ จริง ๆ นะครับ แต่ขอจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินท่านละ 2 ชุดครับ และวันนี้เราให้เพียง 600 สายเท่านั้น โทรเลยตอนนี้นะครับ ต้องหยิบโทรศัพท์โทร 02 026 5888 ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 02 026 5888 หรือและแอดที่ @lp88 นะครับ ถั่งเช่ายิ่งยงการันตีด้วยยอดขายกว่า 6 ล้านกล่อง ถั่งเช่ายิ่งยงยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพและราคาผมขอ confirm ครับ โทรเลยนะฮะตอนนี้
โอ้โหมา confirm ขนาดนี้นะคุณผู้ชมค่ะ ต้องรีบแล้วสำหรับใครที่อยากจะส่งสุขภาพดีให้กับคนที่คุณรักปลายปีแบบนี้รีบช็อปนะคะ จะได้ทันใช้วันนี้ ขอขอบคุณหมอกิตอ้าว ขอบคุณก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ กินซะแล้ว
ทานเลยฮะ
ดื่มดื่ม